สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้การเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ไพ่ดึงดูดคุณเข้ามาค่ะ วันนี้เรามาเลือกไพ่กันเลยนะคะ วันนี้บีทำแรนดอมให้คุณเลือกไพ่ว่าคุณเป็นลูกหลานสายพญาครุฑหรือพญานาค หรือคุณเป็นลูกหลานทั้งครุฑทั้งนาคนะคะ วันนี้นะคะ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานนะคะ เลือกไพ่หนึ่งกองเนาะ มาเลือกไพ่หนึ่งกองด้วยกันนะคะ แล้วคุณตั้งจิตชอบไพ่กองไหนนะคุณเลือกหนึ่งกอง ตั้งจิตให้ดีนะ ตั้งจิตอธิษฐานถึงว่าถามว่าลูกเราเนี่ย ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดน่ะ ลูกได้เป็นลูกหลาน ของท่านพญาครุฑหรือท่านพญานาค ถ้าลูกเลือกกองไหน ลูกจะได้รับรู้ เพื่อที่จะได้ส่งผลบุญผลบารมีหรือได้มีการกราบไหว้สักการะบูชาอย่างถูกต้องนะ คุณตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่หนึ่งกองนะคะ กองที่หนึ่งนะคะกองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สามนะคะ คุณชอบกองไหนนะคะ ให้คุณตั้งจิตเลือกได้เลยนะ อธิษฐานจิตและเลือกไพ่หนึ่งกองนะคะ บีจะเริ่มทำนายแล้วนะคะ สำหรับท่านที่เลือกกองที่หนึ่งเรามาดูกันนะ คุณเป็นลูกหลานสายยานท่านพญาครุฑค่ะ ไพ่ใบนี้บอกตรงๆเลยคุณเป็นลูกหลานสายยานพญาครุฑ นะ และคุณนะคะ ก็จะเป็นคนที่ ท่านนะคะ ประทานพร ประทานความสำเร็จ ประทานสิ่งดีๆนะคะ คุณนะ มีโอกาสได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณหวังไว้ในช่วงนี้นะคะ ท่านพญาครุฑนะคะ จะเปิดทางนะคะ หรืออาจจะมีโอกาสได้ ถ้าคุณจะทำเรื่องเกี่ยวกับการทำธุรกรรมการเงิน กู้เงิน หรือทำอะไรที่เกี่ยวกับการลงทุนนะคะ คุณทำได้และประสบความสำเร็จด้วย ถ้าคุณขอพร องค์เสด็จปู่พญาครุฑนะคะ มากองที่สองค่ะ มาดูกัน ถ้าคนที่เลือกไปที่สอง คุณเป็นลูกหลานสายยานพญานาคค่ะ คุณเป็นลูกหลานสายยานพญานาคราชค่ะ พญานาคราชทุกพระองค์ที่คุณนึกถึงคุณศรัทธานะคะ ท่านปกปักรักษาคุ้มครองคุณค่ะ เนี่ยเหมือนแผ่พังพานโอบล้อมตัวคุณปกป้องคุณ ประทานพรให้กับคุณนะคะ และปู่นะคะ ฝากบอกว่าลูกหลานปู่มีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ มีเงินตลอดไปค่ะ เพราะปู่ประทานพรให้ค่ะ แล้วคุณเป็นคนที่มีบุญวาสนาดีนะ เป็นคนจิตใจดีด้วย ปู่บอกแบบนี้นะคะใครเป็นลูกหลานสายพญานาคก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ชอบทำบุญค่ะ และสำหรับไพ่กองที่สามค่ะ คุณเป็นลูกหลานทั้งสองสายยานค่ะ ทั้งพญาครุฑและพญานาคค่ะ นะคะ ก็หมายถึงว่าคนที่เลือกกองที่สามเนี่ย คุณมีสายพญาครุฑและสายพญานาคเลยนะ ที่อยู่ในตัวคุณค่ะ บางครั้งนะคะ คนที่เป็นสายครุฑเนี่ย ก็จะแบบว่า จริงๆแล้วคนที่เป็นสายครุฑนะจะมีมาในทางลักษณะชอบกินชอบดื่มนะ จริงๆ แล้วเป็นชอบเข้าสังคม แต่สายนาคอะจะชอบเข้าวัดทำบุญนะ คุณก็จะมีสอง สองรูปแบบอะ บางที บางทีมีเพื่อนฝูง บางทียามค่ำคืนก็ไปปาร์ตี้ได้ แต่พอตอนเช้าเข้าวัดทำบุญก็อะไรประมาณนี้ เพราะคุณมีทั้งสายครุฑและสายนาคนะคะ แต่ทีเนี้ย ไม่ว่าจะสายสายยานใดๆเนาะ วันนี้เราทำเป็นแรนดอม เราทำเป็นการสุ่มไพ่นะ ก็เป็นแนวทางให้นะคะ เพื่อเป็นอะไร เพื่อเป็นแนวทางในการ เอ่อ ให้เราได้รู้ อ่า บางทีบางคนอาจจะคิดว่าเราเป็นแต่ลูกหลานพญานาคเนาะ เราไม่ได้มีสายพญาครุฑ แต่วันนี้คุณเลือกไพ่คุณได้อะไรล่ะคะ นั่นแหละคือสายยานที่ท่านดูแลคุณอยู่นะคะ แล้วคุณนะคะ จะได้ขอพรถูก จะได้ตั้งจิตอธิษฐานขอพรท่านถูก เมื่อคุณขอพรท่านถูก ตั้งจิตถูกนะคะ คุณก็จะได้โชคดีและเฮงเฮงปังปังรวยรวย จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองตลอดไปนะคะ ด้วยรักและจริงใจค่ะ บีพลังทิพย์จิตพลังบวก ก่อนอื่นฝากกดติดตามกดหัวใจกดคอมเมนต์ให้บีด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ